One.
ถอยมาซะเยอะเลยนะครับเนี่ยครับลูกง่ายๆ เป็นลูกที่ไม่น่าพลาดนะครับ สกรูขาวมันลึกไปหน่อยลูกนี้ กำลังแม่นสักอย่างครับมาร์ติน เนี่ยครับ ยาแม่นออกฤทธิ์วันนี้ อยู่ตรงไหนก็ลงครับ
Nine. Ten.
ไปเล่นแดงลูกโดดหลุมกลางก่อนก็ได้นะครับ ลูกนี้ต้องเอาดำให้ลงก่อน
Seventeen.
ทีนี้ต้องต้องตั้งเหลี่ยมไว้กระจายแดงแล้วครับหลังจากที่ตบแดงลูกนี้
Eighteen.
ไปตั้งที่น้ำเงินนะครับ กระจายแดงลูกนี้ก็ลำบากชมพูชมพูอยู่ห่างกับแดงพอสมควร ต้องกระเนี่ยมาเข้าฝั่งนี้เสร็จเลยครับ มาเข้าฝั่งนี้โดนเต็มใบไม่ออกเลยครับ
Twenty-three.
มาถึงครับ
Foul.
โดนลูกนี้
Martin Gould twenty-three,
ผู้ตัดสิน ฟาวล์นะครับ
Jamie Jones four.
เป็นคิวคิวเบิ้ลเบิ้ลคิวนะครับคิวยาว เจมี่โจนส์ก็ไม่เล่นนะครับ เนี่ยครับดูนะครับ อ๋อ ไม่ใช่คิวยาวครับแต่ว่าคิวไปโดนลูกแดงครับ ลูกแดงกลับมานี่ผู้ตัดสินเยี่ยมเลยนะครับเตียว เห็นชัดเลยนะครับ ธีโอเซลเบอร์ตินเจอร์ บางกว่าเยอะเลยครับเอาละครับ เจมี่โจนส์มีโอกาสได้ กลับมาเข้าเบรกอีกครั้งหนึ่ง ตามหลังไม่เยอะนะครับแค่สิบสามแต้มเท่านั้นเอง
One.
สกรูลึกมาถึงนี่เลยครับ
Four.
Five.
ชมพูก็ได้นะครับ มาร์ตินกูนี่เคยมาแข่งหกแดง โลกที่เมืองไทย หลายครั้งนะครับในช่วงแรกๆ แต่ว่าตอนหลังนี่ไม่ได้มาเพราะว่าอันดับไม่ถึง
Eleven.
แต่ว่าเขาก็เคย ขออยากจะมาเล่นนะครับอยากจะมาเล่นหกแดงบ้านเรามากแต่ว่า อันดับไม่ได้ก็เลยทำให้หลุดไป
Twelve.
แดงลูกขวามือครับเล่นได้แต่ว่าจะกระจายแดงเลยหรือเปล่า กระจายเลยครับ โอ้ยกระจายแล้วมันอยู่อยู่อย่างนี้หมด หมดเบรกครับ ดูเลยครับโอ้โหลูกแดงตั้งเยอะมายืนอยู่ในแนวเดียวกันหมดเลย
Seventeen.
เนี่ยครับ แดงเจ็ดลูกมายืนบังกันหมด โอ้โห ต้องยกมือขอโทษครับลูกนี้หนีนะครับ
Eighteen.
ลูกนี้กะหนี
Green ball.
แปะหลังเขียวแล้วครับลูกนี้ น้ำหนักต้องดีนะครับ
Jamie Jones, eighteen.
อืมเห็นหรือเปล่าหลุม แดงที่จออยู่ เนี่ยครับ <laughs> จะว่าบ่อยก็ไม่ได้เพราะว่าไปโดนแดง สองลูกด้วยกันนะครับถึงจะมาบ่อยลง ใส่ แทงเข้าชิ่งมาก่อนตบหลังเลยครับมาร์ตินแล้วอย่างไรเล่นดำได้ไหมอืมไม่ได้ วันนี้อะไรก็ดีไปหมดนะ
Yellow ball.
นี่ถือว่ายังโชคดีนะครับเจมี่ มาร์ติน ตบแดงเอาไว้แล้วเล่นสีไม่ได้ได้แค่กัน
Martin Gold, one.
โต๊ะข้างๆน่าจะเป็นอาลีคาร์เตอร์นะครับ จบไปในเฟรมที่สอง เข้าเบรกไปทำ century นะครับอาลีคาร์เตอร์เบรกไปหนึ่งร้อยสิบสองตอนนี้ขึ้นนำสตีเฟนแม็กไกวร์ไป สองศูนย์ เหมือนกันนะครับ ในขณะที่ โรบินโฮลก็ ตีไข่แตกนะครับตามหลังจิมมี่ไวท์มาเป็น หนึ่งเฟรมเท่ากันหลังจากเสียเฟรมแรกให้กับจิมมี่ไวท์ไป โต๊ะแรกนี่ครับเจมี่โจนส์อาการกำลังสาหัสตอนนี้
One.
น้ำหนักพอดิบพอดีเลยครับ
Six. Seven.
ตอนนี้นำอยู่สิบแต้มนะครับ ต้องการแดงลูกที่อยู่ข้างชิ่งด้วยครับ
Fourteen. Fifteen.
สกรูเข้ามาหาแดง ลูกนี้ก่อน
Twenty. Twenty-one.
เอาละครับทีนี้ก็ต้อง สกรูเข้าไปให้ใกล้แดงนะครับ ถนัดขวาซะด้วย ต้องใช้เรสครับ
Twenty-eight.
ต้องการหนึ่งแดงและหนึ่งสีนะครับแต้มจะขาด ลงลูกนี้ได้ดำ แล้วก็แต้มขาด อืม
Thanks.
ตรงไปนะครับออกคิวดีมากครับมาร์ตินกูวันนี้
Twenty-nine.
เหลืองหลุมกลางเล่นไม่ได้ทางซ้ายนะครับชมพูบัง จะเอาดำนี้ให้ลงก่อนครับแต้มจะขาด เอาละครับ
Thirty-six.
สองสนุกนะครับ สู้เลยครับมาร์ตินโอ้โห
Thirty-eight.
อยู่ตรงไหนก็ได้วันนี้มา กลายเป็นสามสนุกเลยนะครับ
Martin Gould, thirty-eight, enter frame.
ยอมเลยครับ ก็ได้ไปอีกนะครับในเฟรมที่สาม